จากที่ผมเป็นคนกรุงเทพมาแบบ อยู่มา10กว่าปีแล้วครับพอมาเชียงใหม่แล้วเนี่ยบรรยากาศค่อนข้างต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยคือแบบ รอบคณะเรามีต้นไม้เยอะมากแล้วก็มีอ่างแก้วมีอ่างตาดชมพูให้แบบได้วิ่งได้เดินกันนะครับเรียนเลคเชอร์เสร็จก็รู้สึกผ่อนคลายนะครับก็ถือเป็นบรรยากาศที่ดีครับ
นอกคณะก็คือมีร้านกาแฟร้านอาหารก็คือไปเรียนเสร็จไปนั่งชิลได้เลยนั่งอ่านหนังสือก็ได้
เชียงใหม่ก็คือมีคาเฟ่เยอะมากอยากไปไหนก็ไปมีแบบทุกแนวที่ชอบ
รู้สึกว่าเชียงใหม่มาอยู่แบบ6 ปีนะไม่เบื่อเลยเพราะว่าแต่ละวันก็คือเรียนเสร็จแล้วกินข้าวไหนดีเสร็จแล้วไปอ่างแก้วกันไหมไปใช่ค่ะรู้สึกว่ามันแบบเติมเต็มชีวิตวัยรุ่น ของเราได้ค่อนข้างดีค่ะ
พอเราสอบติดคณะแพทย์อะไรเงี้ยค่ะเราก็คิดอยู่แล้วว่าโอ๊ยเรียนหมอมันน่าจะหนักเนาะอย่างเงี้ยพอเข้ามาแล้วมันก็หนักจริงค่ะก็คือการเรียนใดๆมันก็เนื้อหาด้วยสไตล์การเรียนที่เราต้องแบบปรับเข้าให้เป็นของตัวเรามากที่สุด
เครียดอยู่แล้วคือถ้าใครเรียนคณะแพทย์แล้วบอกว่าไม่เครียดนี่คือน่าจะไม่ได้เรียนจริง
คณะของเราก็ยังมีแอป VOC ด้วยก็แบบมีปัญหาอะไรส่งไปได้ตลอดเลย
รับรู้เลยว่าแบบเราไม่ได้ผ่าน step ต่างๆไปด้วยตัวคนเดียวอะค่ะคือมีเพื่อนๆที่คอย support เราเสมอเลยที่สำคัญก็มีอาจารย์ด้วยค่ะที่คอยแบบ support ให้คำปรึกษาตลอด
เหมือนที่ไอบอกเลยก็คือว่าอาจารย์เนี้ยเขาก็ไม่ได้ทิ้งเขาก็แบบดูอยู่ตลอดตอนนั้นมันให้ความรู้สึกเหมือนแบบว่าแบบมัน no one left behind อะไรเงี้ยแบบว่าเราก็แบบอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยแบบมันแบบทุกคนก็คือช่วยกันหมดอะไรเงี้ย
Teachers, the faculty members, they all are willing to support and willing to help you whatever the problem is.
And I think that CMU is make me feel very welcome to be here. So yeah, I'm really happy to be here.
พอด้วยความที่เราเป็นเด็กต่างจังหวัดใช่ไหมมาเรียนที่เชียงใหม่มันก็จะมีความรู้สึกเหงาๆบ้างได้มาเข้าร่วมกิจกรรมรับน้องต่างๆเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากทำให้เรารู้สึกคลายเหงาไปได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
กิจกรรมรับน้องที่ได้เข้าร่วมจากพี่ๆอ่ะคือมันทำให้รู้จักเพื่อนๆทำให้แบบเรารักกันมากขึ้นจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็
พอยิ่งเข้ามาแบบมีการรับน้องอะไรเงี้ยค่ะมันยิ่งรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของคณะแพทย์มากขึ้น
การเรียนหมอเนี่ยมันเครียดเนาะเราก็พยายามหาอะไรที่มาทำให้มันคลายเครียดครับนอกจากกิจกรรมที่สร้างมิตรภาพแล้วก็ความบันเทิงสนุกสนานเนี่ยเราก็มีกิจกรรมด้านวิชาการด้วยนะครับทั้ง CMU IMC ครับแล้วก็งาน S2P ครับผมซึ่งก็ได้ประสบการณ์เป็นอย่างมากที่ไม่สามารถหาจากที่ไหนได้เลยครับ
ถือว่าจริงๆแล้วคณะแบบพร้อมมากเลยนะทั้งแบบในด้านแบบห้องเรียนอะไรเงี้ยอุปกรณ์อะไรเงี้ยเนาะ
ไม่ต้องแย่งกันเลยมีพร้อมสำหรับทุกคน
รู้สึกว่าคณะแพทย์ครับมี Facility แล้วก็มีบุคลากรที่พร้อมที่จะส่งเสริมเราในทุกๆด้านครับไม่ว่าจะด้านการเรียนหรือด้านกิจกรรมหรือแม้กระทั่งด้าน mental support ครับซึ่งในปัจจุบันนี้ก็มีหลายๆคนก็ต้องการการปรึกษาด้านนี้แต่ไม่รู้จะปรึกษาที่ไหนซึ่งในคณะแพทย์แล้วเนี่ยเราพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือทุกด้านตลอดเวลาอยู่แล้วครับ
มีคิดว่าแค่พูดไปน้องๆมัธยมน่าจะแบบได้ฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คืออยากบอกน้องๆว่าแบบการที่เราได้มาอยู่ในรั้วสวนดอกเนี่ยเนาะได้มาเรียนที่นี่อะค่ะก็อยากให้น้องรู้สึกว่ามั่นใจได้เลยว่าน้องจะตกไปเป็นคุณหมอที่มีประสบการณ์แน่นอน
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่คณะแพทย์ให้เราเนี่ยก็คือว่าไม่ใช่แค่ความรู้ทางการแพทย์อย่างเดียวแต่ยังเป็นเรื่องของแบบทักษะการทำกิจกรรมด้วยอะไรเงี้ยเราได้เสริมทักษะอื่นด้วยนอกเหนือจากการเรียนอะไรเงี้ยความเป็นผู้นำการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าการปรับตัวการแบบรับมือกับภาวะวิกฤตต่างๆอะไรเงี้ยครับซึ่งที่นี่ให้เราได้ครับ
คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เล็งเห็นถึงความสำคัญของนักศึกษาแพทย์เป็นอย่างยิ่ง จึงได้จัดให้มีทรัพยากรทางการศึกษา เพื่อให้เขาเหล่านั้นได้เรียนรู้ เปลี่ยนแปลง และเติบโตขึ้นอย่างเต็มศักยภาพของตนเอง
นอกจากนี้เรายังมีหลักสูตรที่เพิ่มคุณค่าของบัณฑิต ด้วยการเปิดโอกาสให้นักศึกษาแพทย์ของเราไปเรียนรู้ในสาขาวิชาอื่น ๆ ที่เขาสนใจเพื่อนำไปใช้ประกอบวิชาชีพแพทย์ในอนาคตที่เรียกว่า MD Plus
พวกเรารอน้องๆมาเป็นครอบครัวแพทย์เชียงใหม่ เรียนอย่างมีความสุขและได้มาตรฐานสากล เพื่อก้าวไปสู่การเป็นแพทย์ที่ดี ซึ่งนำประโยชน์มาซึ่งประชาชนสังคมและประเทศชาติครับ